มาหวานบอ แค่นี้แหละ นะคะอันนี้เรียกน้ำย่อยแล้วค่ะเนาะ ค่ะต่อไปจะเป็นการแข่งขันอีหลีเนาะค่ะว่าไผนี่สิมีเสียงหัวเราะที่สาใจที่ม่วนก็กันนะคะ การตัดสินนะก็จะตัดสินจากชาวบ้านเฮานะคะ เสียงปรบมือจากเฮานะคะไผสิเริ่มก่อน เมื่อกี้ทดสอบเฉยๆค่ะเมื่อกี้ทดสอบเฉยๆ ถ้างั้นก็เออเหรียญเป่าชิงฉุบว่าเจ้าเฮาวนเวียนไม่ได้เสียเปรียบกัน
มันยากอยู่ดีแก มันต้องทำอะไรให้ดูหรือไม่ก็มีคนหัวเราะมาพอดีก็จะหัวเราะขึ้นมาเองไม่ได้เด้มันต้องบิว
เออมันต้องบิว อืม